สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามและรับชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมา รับชมมาอัปเดตนะครับ สวนป่ายางนา อายุผ่านไป หนึ่งปีห้าเดือนนะครับ จะพามาดูว่าต้นยางนาที่เราปลูกไว้นะครับ จะเจริญเติบโตได้ดีขนาดไหนนะครับ แม้ว่า ในช่วงนี้นะครับ จะเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ ปริมาณน้ำฝนก็ลดน้อยลงนะครับ แต่ต้นยางนาก็ยังสามารถ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ สามารถที่จะแตกยอดแตกใบอ่อนออกมาได้เรื่อยๆนะครับ เนื่องจากในช่วงเช้านะครับ ก็จะมี น้ำหมอกนะครับ มีน้ำค้างลงมา อย่าง หนาแน่นนะครับ ทำให้ต้นไม้ ได้รับความชุ่มชื้นนะครับ รากก็สามารถที่จะดูดซับ น้ำ ได้ดีนะครับ แตกยอดออกมาอย่างสวยงามนะครับ มองดูแล้วรู้สึกชื่นใจนะครับ เป็น ความสวยงาม ที่เป็นเอกลักษณ์ อย่างหนึ่งนะครับของต้นยางนา เวลาเขาออก ยอดนะครับ แตกยอดออกมานะครับ ยอดอ่อนจะมีความสวยงามนะครับ มีสี น้ำตาลนะครับ สีชมพูนะครับ หรือสีเขียวเข้มนะครับ เป็น ต้นไม้ที่ มียอดอ่อนที่สวยงามนะครับ ก็เริ่มเป็นรูปร่างนะครับ ในการ สร้างอุโมงค์สวนป่ายางนานะครับ ในบริเวณแปลงนานะครับ เรามีพื้นที่จำกัดนะครับ ใช้ บริเวณแนวคันคูนะครับ ในการ ปลูกนะครับ ซึ่งปลูก เป็น สองแถวนะครับ เหลือ ช่องทางเดินนะครับ ประมาณ สามเมตรนะครับ ไว้เดิน ชมสวนยางนาในอนาคตนะครับ เมื่อบริเวณตรงนี้นะครับ กลายเป็นอุโมงค์สวนป่านะครับ สำหรับท่านที่เข้ามา รับชมใหม่นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กด กระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะ ไม่ได้ พลาดในการรับชมนะครับ ในการอัปเดต การนำเสนอในเรื่องการปลูกต้นไม้การทำเกษตรต่างๆนะครับ ให้ท่านได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ ต้นยางนานะครับ ซึ่งกำลังมีความสวยงามนะครับ แต่ละต้นกำลังเริ่มเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ผ่านมา หนึ่งปีห้าเดือนนะครับ แต่ละต้นก็มีความสูงนะครับ ที่ใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณ หนึ่งเมตรสามสิบถึงหนึ่งเมตรสี่สิบเซนนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับการปลูกต้นยางนานะครับ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ เราก็ไม่มีระบบน้ำนะครับ อาศัยน้ำฝนนะครับ ต้นยางนาก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็จะให้ทุกท่านนะครับ รับชมไปเรื่อยๆนะครับ ดูความสวยงามของต้นยางนานะครับ เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้หลายๆท่านที่เข้ามารับชมที่มีความตั้งใจอยากจะปลูกต้นยางนานะครับ ก็ศึกษานะครับเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับเจ้าของคลิปนะครับ ก็ปลูกนะครับ โดยอาศัยความรู้นะครับจาก YouTube นะครับ หลายๆท่านที่ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็นำมาประกอบกันนะครับ ซึ่งการปลูกยางนาจะให้จะได้ผลดีนะครับ เราควรจะปลูกในช่วงฤดูฝนนะครับ เป็นหลักนะครับ หากเราไม่มีระบบน้ำนะครับ ก็อาศัยน้ำฝนนะครับ ช่วยในการรดนะครับ แต่หากเรามีระบบน้ำนะครับ มีน้ำบ่อบาดาลนะครับ หรือน้ำประปา เราก็สามารถที่จะปลูกได้ตลอดนะครับ ทั้งปีนะครับ ธรรมชาติของต้นยางนานะครับ เป็นพันไม้ป่าที่นะครับ ชื่นชอบน้ำเป็นพิเศษนะครับ หากเราให้น้ำนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ซึ่งท่านจะเห็นได้จากนะครับ ที่เรานำเสนอให้รับชมนะครับ ต้นยางนาแตกยอดอ่อนอย่างสวยงามนะครับ เนื่องจากเพิ่งผ่านหน้าฝนมาได้นะครับ พื้นดินยังมีความชุ่มชื้นนะครับทำให้รากสามารถที่จะดูดซับอาหารนะครับ ดูดซับน้ำใต้ดินนะครับ ได้อย่างเพียงพอนะครับทำให้สามารถที่จะแตกยอดออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ หากท่านปลูกนะครับในที่แห้งแล้งนะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะครับ โดยเฉพาะช่วงเดือน มกราถึงเดือนพฤษภานะครับ ช่วง หน้าแล้ง นะครับ เราก็ควรที่จะหาน้ำมารดนะครับ อย่างน้อยก็เดือนละ สองถึงสาม ครั้งนะครับ เพื่อ รักษา ความชุ่มชื้นไว้นะครับ เพื่อรอถึงหน้าฝนนะครับ หากเขาผ่านหน้าฝนไปได้นะครับ หนึ่ง ฤดูกาลนะครับ โอกาสรอดก็จะมีสูงนะครับ เหมือนต้นยางนาที่ท่านได้รับชมอยู่นะครับ ก็ผ่าน หน้าแล้งมาได้ หนึ่งปีนะครับ พอมาถึง หน้าฝนที่สองนะครับ ก็เริ่มมีความสวยงามนะครับ สามารถที่จะแตกยอด แตกใบอ่อนออกมาให้เราได้ชื่นชม อย่างต่อเนื่องนะครับ หวังว่าเมื่อถึงช่วงหน้าฝนปีหน้านะครับ ก็จะครบสองปีนะครับ ในเดือนพฤษภาคมปีหน้า ต้นยางนาก็คงจะเจริญเติบโตขึ้นมากกว่านี้นะครับ ก็จะทำให้เรา มีสวนป่านะครับ เป็นของตนเอง สามารถที่จะนำ เชื้อเห็ดนะครับมา ปลูกนะครับ เพื่อ สร้างเป็นแหล่งอาหารได้เป็นอย่างดีนะครับ การปลูกเชื้อเห็ดนะครับ ในพื้นที่ป่ายางนานะครับ ก็เป็น ผลผลิตนะครับ ผลพลอยได้อย่างหนึ่งนะครับ จากการปลูกต้นยางนา ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็น ประโยชน์ และแนวทางให้ท่านที่เข้ามารับชม เพื่อเป็นแนวทางในการปลูกนะครับ แม้ว่าเราจะไม่มีระบบน้ำ แต่หากเราปลูกในช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วก็หมั่นรดน้ำบ้างในช่วงหน้าแล้งนะครับ เขาก็จะรอด และเจริญเติบโตนะครับ เหมือน ที่ได้นำเสนอให้ รับชมนะครับ ตอนนี้ ก็เริ่มหายเหนื่อยนะครับ เมื่อได้เห็น ผลผลิตนะครับ จาก น้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะครับ ในการปลูก ต้นยางนาก็มีความเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับ อายุผ่านมา หนึ่งปีห้าเดือนนะครับ สามารถเจริญเติบโตได้ขนาดนี้นะครับ หากท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านจะเห็นพัฒนาการ การเจริญเติบโตของต้นยางนานะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ละต้นก็ มีความสวยงามนะครับ ดูแล้วรู้สึกชื่นใจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ติดตามและรับชมนะครับ ก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของคลิป ในการนำเสนอคลิปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ใน โอกาสต่อไปอย่างเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้อง ขอสวัสดีครับ